อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาก็ เมื่อกี้ อ่า ไม่ใช่เมื่อกี้ดิเมื่อกี้ว่าจะกดอัดนะ อ่ะโอเค มาถึงเวลากันแล้วนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าจะเปิดเก็บไว้เปิดไฮยาซีนนะครับ แต่ว่า เอ้ยไม่ใช่ไฮยาซีนดิ เอ่อเอาไว้เปิดน้องน้องเมมนะ เออ น้อง เออไซรีดีครับ ใช่ไหมผมอ่านชื่อถูกไหมนั่นแหละ แต่ว่า มันอยากได้สองตัวเลยครับ เอ่อ Evernight ก็อยากได้ครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบแบบชอบอะชอบอะคือคือซินเดอเรลล่ะร่างเนี้ย มันต้องมีเว้ย มันต้องมี <laughs> เอ่อผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ กับ สิบ roll แรก ผมเลือกสถานที่เป็น ห้องของน้องมีนานะครับ เพื่อความง่าย โอเคสิบ roll แรกยังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตมาเปิดในห้องนอน น้องกำลังนอนอยู่ <laughs> โอ้หนูแล้วทำไมหนูไม่นอนที่หมอนดีๆล่ะลูกหนูไปนอนอะไรตรงนั้นล่ะลูกเอ้ย อ่ะโอเคสิบ roll แรกถือว่ายังไม่มีอะไรเนาะ ยี่สิบ roll ครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ โอเค สามสิบ roll ยังเงียบอยู่นะครับยังเงียบอยู่นะครับ สี่สิบ roll ออกเร็วๆไอ้เหี้ย โอ้ เอ้ยไม่ดิไม่ใช่สี่สิบโลดิเออประมาณประมาณ อันเก่ามันน่าจะเปิดไปแล้วยี่สิบป่ะ สามสิบโลสี่สิบโลห้าสิบหกสิบประมาณหกสิบประมาณเจ็ดสิบอันนี้น่าจะโลที่เจ็ดสิบ อืมเหมือนจะมายังไม่มา เจ็ดสิบ อืมแปดสิบโล น่าจะได้แล้วมั้ง อันนี้น่าจะได้แล้ว ไม่หลุดนะไม่น่าหลุด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า โอ้เอาแปดสิบเลยเหรอโอเคโอเค แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคนะวะ อืมน่าจะไม่พออาวุธปะ น่าจะไม่พอประจำตัวแน่เลยอ่ะแต่อยากได้นะ ถามว่าอยากได้ไม่อยากได้นะครับ เมื่อความจำของผู้สวมใส่ปล่อย skill จะทำให้ผู้สวมใส่ได้รับ ยามราตรี ยังไม่รู้เลยจะไปเล่นกับทีมอะไรนะครับแต่คิดว่า ไม่เล่นกับทีมแรกหรอมั้ง เอ่อ อาวุธผมเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะ ห้า โอเคอาวุธเปิดไปแค่สิบ เปิดไปแค่สิบ หวังอะไรอ่ะเปิดไปแค่สิบอ่ะ มันไม่ออกอยู่แล้วปะ เออ เออผมจะเก็บไว้ให้อะไม่เอาประจำตัวก็ได้มั้งเอา ผมว่าไม่ได้ประจำตัวไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง เนาะเดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องเมมด้วยนะครับ Evernight มาแล้วนะครับผม สุดยอด ก็ยังถือว่ามาแบบเบาๆเบาเหรอวะแปดสิบโลนี่มันเบาตรงไหนวะ เออไปโอเควันนี้มีแค่นี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โกกิเกนโย